นั่นสิเป็นจังซั่นอันท่านแล้วนี่เป็นเสาซ้ำนี่
โอ้ยสวยสวย งบเท่าไหร่เกาะ โอ้ไฟอันนี้ก็แมนบ่
แม่นเบิดของเฮาเบิดในงบของเฮาเบิด
ในงบไปเลย
แม่นพวกไฟพวกข้างในห้องน้ำไปเบิ่งมันก็พอตัวนี้เบิด6,000นี่
6,000
นี่
อันทางหน้านี่ใส่ทางหน้านี่
นี่ใช้ตัวนี้นี่ไปซื้อมีแต่อยู่โกบอนอย่างอื่นก็บ่มีอีกเบิด 6,000ตัวนี้
โอ้ แต่ว่าเขากับกระเบื้องเนาะ
กระเบื้องก็เอามาใกล้เคียงอันใกล้เคียง
กระเบื้องนี่เขา
ตัวนั้นบ่เป็นรีสอร์ทประตูตรงอยู่นี่
เออเออเออ
แต่ตัวนี้ต้องลึกกว่านี้ตัวนี้ให้ยาวออกมาพี่ว่ายังไงตัวนี้ให้ยาวออกมาพี่จัก
อ่า ย่างขึ้นไปเนาะ
เมตรนึง ให้เป็นประตูอยู่นี่ เพราะว่ารีสอร์ทต้องรถจอดเข้าข้าง
อืม
รถจอดต้องเข้าข้าง
โอ้แต่ งามงามถ้าเป็นอัน
คันเป็นประตูใส่นี่มันอันกระจกก็แบบเดียวนี่ล่ะ
งามเลย เออเออจะแค่เจาะปล่องประตู
เจาะแค่ประตูนี่
ประตูไม้เนาะใส่ข้างหน้านี่
แต่ว่าทรงตัวนี้แท้ๆเลยมันจะเป็นวงกลม
เป็นวงกลมเอาที่ถามมื้อน่ะว่าให้เฮ็ดอันว่าวงกลมอ่ะ
ทรงนี้แท้ๆมันจะเป็นวงกลมอยู่นี่นี่
อืม
เพราะนั้น
เครื่องทำน้ำอุ่นแล้วก็อันพวกไอ้
ซักโครกกับตัวใหญ่ตัวเรา7,000บักขา
ชักโครก โอ
ใหญ่
้
แล้วก็
อ่างซิงค์
อ่างหมองว่างกระจก อยู่ในขนาดเบิดอยู่หันมีเบิดครบเบิด
อืม ครบเบิด
อยู่หัน
สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง BNT Siripong ครับผม มื้อนี้ครับผมมื้อนี้ผมจะพาเอาเสานะครับผมเสาหน้า5 คูณ 5ครับผมความยาวอยู่ที่3เมตร50กับ3เมตรเนาะลูกค้าเพิ่นสั่งไปเต็มหลังรถครับผมนี่ กับทอน้ำเด้อ นี่กับทอน้ำ เห็นบ่ปุ๊ เอาเพชรรีสอร์ทครับผมพุ่นนั่นเห็นบ่พุ่นไกลๆพุ่นนั่นละ เพิ่นสั่งน้ำผมไปหลายหลังแล้วครับผมประมาณ 4หลังละ ที่สั่งแล้วผมไปเพราะมันมีอันเก่าอยู่3อันเก่าเพิ่นเฮ็ดเป็นทรง โมเดิร์นครับผม3หลัง บ่แม่นดิเคยสร้างไปหลังหนึ่งเป็นโมเดิร์น นะครับแล้วก็อีก4หลังครับเป็นทรงนอร์ดิกครับผมก็ลูกค้าเพิ่นก็ สั่งไปเฮ็ดรีสอร์ทนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ก็ สิเอาไปส่งครับผมเพราะว่าสร้างเพิ่นโทรมาบอกว่า เอาเสามาส่งในเด้อว่าซั่นก็เลยต้องเลยนำไปครับเพราะว่าตอนนี้บ่าวแม็กก็เป็นไข้ครับผมบ่มาอีกแล้ว แล้วก็คือเก่าครับผมก็ของสมนาครับผมของ สมนาของ ทางสร้างเพิ่นเนาะ เอาอาศัยเพิ่นเด้เพราะว่าเพิ่นโทรหาเฮาเฮาต้องมีแนว ตอบแทนจักหน่อยนะครับน้ำใจเล็กๆน้อยๆครับผม ครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งหน้างานครับอาจจะได้รีวิวครับรีวิวเบิ่งว่ารีสอร์ทขนาดนี้มันใช้งบประมาณเท่าใดนะครับผมสภาพ หลังละเท่าใดนะครับผมไปเบิ่งสภาพไปเบิ่งหน้างานกันนะครับผม ก็เข้ามาแล้วนะครับผม เข้ามาในรีสอร์ทแล้วครับผมโอ้มีสระกลางน้ำครับ เบิ่งครับผมว่า เพิ่นเฮ็ดไว้ลักษณะใดแล้วเนาะ ตอนนี้ก็ขุดน่าจะขุดหลุมตีพังไว้แล้วนะครับเนาะก็เดี๋ยวมาเบิ่งครับผมระยะห้องระยะนั่นเดี๋ยวผมสิสอบถามโอ้เข้าทางไหนเนาะคือเอากองอิฐมาตันกันแล้วบัดนี้ มันจะยืดเข้าเทิงบ่นี่ ทั้งกองอิฐทั้งดินบาทนี่ กองอิฐกองดินพร้อมเฮ็ดจั่งใดล่ะ เอ้า เบียดเข้าไป โอ้ทรงนอร์ดิกเนาะ ฮะ เดี๋ยวยกซุ้มนี้ก่อน มาฮอดแล้วครับผมเดี๋ยวเบิ่งหน้างานครับเบิ่งเสา นี่ครับ เดี๋ยวผมสิรีวิวให้เบิ่งเลยเดี๋ยวผมยกตัวนี้แล้วซะก่อนเนาะก็อาจจะบ่ได้ ถ่ายตอนยกตั้งเนาะเดี๋ยวถ่ายตอนแล้วเลยนะครับผมเดี๋ยวสิมารีวิวนะครับผม อ่ะขึ้นเรียบร้อยแล้ว ความสูงมัน3เมตร50เลยเนาะเออ
แม่นแม่น
3เมตร50กับ3เมตร
เสา
เสาหน้าห้า
อันแรกจังซี่ แล้วสิเป็นแบบนั้น
เออแล้วเราสิเป็นแบบนี้
แล้วนั่นสิเป็นจังซั่นอันท่านแล้วนี่เป็นเสาซ้ำนี่
โอ้ยสวยสวย งบเท่าไหร่เกาะ งบเบิดหลังนี่
งบ250,000
250,000 250,000หมายถึงว่า
เบ็ด
พร้
เสร็จเบิดบ่มีแต่แอร์
อมขึ้นอยู่เลย
ตัดออกแอร์อย่างเดียวอย่างอื่นแม่นหมด
บ่มีแอร์
บ่มีแอร์หมดสีเสริมเตียงเติง
มีอย่างเดียวเดี๋ยว โอ้250,000ได้เบิดนี่เลยเนี่ยเนาะ
แม่น
อันตัวโมเดิร์นน่ะก็อันราคาเดียวกันบ่
โมเดิร์นราคาถือประมาณอยู่200,000
โอ้เราถ้าเป็นโมเดิร์นอยู่ประมาณ200,000ถึง220,000โมเดิร์นโอ้บ่เข้าไปใกล้ดอกโมเดิร์น
2
<laughs>
โมเดิร์นเขาไปก็บ่ได้คนหลาย
เอานี่ละ มันมีอันคนพักอยู่ อันแต่ว่าเปิดได้บ่นี่
บ่ได้ยังว่าล็อกกุญแจ
โอ้ล็อกไปเบิดเลยบ่
เฮาท้ายๆก็ไปเห็นไฟเบิ่งไฟเบิ่งหยังเออน่าจะเห็นนิดหน่อยอยู่
โอ้บ่เห็นแล้วทาง
แม่นบ่
ใช่ๆโอ้ไฟอันนี้ก็แม่นบ่
แม่นเบิดของเฮาเบิดในงบของเฮาเบิด
ในงบไปเลย
แม่น พวกไฟพวกข้างในห้องน้ำไปเบิ่งมันก็คักหรูอยู่เด้ไฟ
โอ้แต่หาเปิดบ่ได้เนาะเปิดได้นี่
เออเพิ่นกุญแจเพิ่นเก็บไปเบิดแล้ว เฮาบ่ได้มาหลายมื้อเด้
เตียงพร้อม
เตียงเรียบร้อยเฮ็ดให้พร้อม
เดี๋ยวเบิ่งก่อนเตียงอ่ะนี่ประมาณนี้เนาะ
เตียงเฮ็ดให้เรียบร้อย
เห็นบ่เออ มีเตียงมีห้องน้ำห้องประมาณจักเมตรครับ
ห้อง2 เมตรคูณเมตร60ความกว้าง2 เมตร
อันโตตัวใดตัวห้องน้ำบ่
ห้องน้ำจะกว้าง2คูณ60
แต่ว่าโอ้ ระบบไฟเดินให้เบิดทุกอย่างพร้อมอยู่
แม่นเบิด บ่ให้แต่แอร์
เปิดบ่ให้แต่แอร์โอ้ล็อกมาเสียดายเนาะบ่ได้เข้าเบิ่ง
บ่ได้เข้าในได้กุญแจเพิ่นเก็บไปแล้ว
ว่าซั่นสิได้พาเข้าไปเบิ่งอยู่ เดินระบบท่อระบบหยังทุกอย่าง เบ็ดเสร็จ250,000แต่ก็เฮ็ดเป็นอันบ้านไอ้อิหยังก็คล้ายๆกับบ้านสวนเนาะ
เออนี่คล้ายๆน็อกดาวน์แต่ว่าเป็นปูนเลยน็อกดาวน์ก็มันหักบ่แข็งแรงคืออันนี้ครับเป็นน็อกดาวน์นี่
แต่การ เฮ็ดเป็นนอกดาวน์เฮ็ดเป็นบ้านสวน แม่น
ยกได้แต่บ่แข็งแรงคือนี่
บ่แข็งแรงเท่านี้แหละ
ตัวนี้มันจะเป็นแข็งแรง
ทรงนอร์ดิกติเอิ้น
นอร์ดิก
นอร์ดิกโอ้
แต่โมเดิร์นญี่ปุ่นมันคนหลาย
โมเดิร์นเพิ่นมีคนอยู่อยู่บ่สามารถเข้าไปได้ <laughs> ตอนนี้คนอยู่อยู่
ด้านหลังด้านข้าง
เออ
ไฟกิ่งติดกระจก
ติดฝ้าติดกระจกทุกอย่าง
อยู่ในงบดีเบิด
ระบบไฟซื้อให้ ในงบนี้ ว่าผู้ใดสนใจก็ จ้างเพิ่นเด้อ <laughs> นี่แหละเดี๋ยวเห็นบ่ถึงๆบ่เห็น นี่ระบบไฟ ไฟโคมนี่ไฟระยะบ่เอิ้น
ไฟระยะไฟระยะ
ไฟระยะ
ข้างหน้ามีไฟกิ่ง
ไฟกิ่งข้างหน้า
ข้างในเป็นไฟระยะ เป็นสายย่อยแบบแล้วแต่สิเรียก
ตัวนี้ก็เป็นเตียงก่อขึ้นมาสำเร็จเลย เหลือแต่ตู้แล้วเนาะเอาให้เนาะ
แอนอันนั้นเฟอร์นิเจอร์บ่ได้ให้บ่เพิ่นจัดการเองพวกเฟอร์นิเจอร์พวกนี้
เหลือแต่ตู้เนาะ อันนี้บุออกมาบ่
แอนพูดมาก
บุอันผนังตอกมา
แอน เป็นตัวโชว์
โอ้โหเป็นตัวโชว์ แต่ว่าหากก่ออิฐบ่นี่
ก็อิฐ
อ๋อ
มีแต่ตัวนี้แหละโซ่ทั้งหน้ามันเป็นในพวกบัวประกอบบัวโซ่
ข้างทางเป็นก็อิฐเบิด
โอ้เข้าท่าเลยไปเฮ็ดทรงนี่ได้การเลยนี่ เฮ็ดในบ้านสวนนะจัดแบบจัดสวนเฮ็ดรั้ว
แม่น น้อยๆอยู่หลังเดียว
น้อยๆอยู่เออ
แล้วเฮ็ดสวนกว้างๆ
เฮ็ดรับรองแขกก็ได้นี่โอ้ได้การได้การ นี่แหละตัวยังบ่เป็น <laughs> นี่ประมาณนี้สูง3เมตร50นะ
เอาประมาณนี้
ฝั่งก็ประมาณสัก40 40 50เซนเนาะฝั่งดิน
40 เซนฝัง40ฮอด
ฝั่ง 40 50
ยำแม่เป็นไงตับมันนี่ เมื่อวานกินตับเบิดมือ
เอาเลย
<laughs> เอาเบิดกระหน่ำมือนี่
อ้าวกินกิน ซื้อมาให้สร้างจังดีดสร้างก็ได้
ครับ
อันนี้ก็เป็นด้านหลังอันด้านหลังมองนี่เฮาอัน โอ้นี่ปิดติดแอร์ตัวนี้บ่มีห้องเนาะ
มันเป็นแอร์
ติดแอร์ราคา 250,000 ไม่รวมแอร์นะครับ 250,000 บ่รวมแอร์ ตัวนี้เอามาส่งแต่ก่อนก็3 4หลังแล้วเนาะเฮ็ดอยู่นี่เนาะ
โนดิต4
4เนาะ
โนเดิน3
4เป็นสไตล์รีสอร์ท
อีกตัวเป็นเจ็บเบิด
โอ้สวยสวยสวย อันอยู่ข้างอันหม่องซอยหน้าโรงพยาบาลน่ะทรงนอร์ดิกนี่ก็น่าจะ ตกประมาณราคานี่เนาะคิดว่า
อยู่ข้างโรงพยาบาลของเรา
หม่องหน้าโรงพยาบาลหม่องอันในซอยอันไหนไหมซอยอิงดาวไหม
โอ้เขาไปได้มันบ่เป็นโนดิตเด้
มันสิมีทรงแบบนี้เด้
เป็นบ้านเขาเอิ้นเป็นบ้านทรงไทย หางมันจะมีหางออกมาเป็นทรงไทย
แม่นบ่ มันออกมาแต่ว่ามันออกมาทางพี่
หน้าจั่ว หน้าจั่วบ่เป็นแบบนี้หน้าจั่วตัด เป็นทรงไทยหน้าจั่วตัดแล้วมีเหนียวออกมา
อ๋อ อ๋อ
อันอิงดาวหั่นน่ะ
บ่อันอยู่ก่อนฮอดอิงดาวไหมมันสิมี ฝั่งนั้นเขาเจ้าได้เข้าไปบ่อันมันสิก่อนฮอดอิงดาวที่เข้าไปนิดนึง
โอ้ก่อนสิไปนี่
เข้าไปในซอยอิงดาวแหละแต่ว่ายังบ่แม่นฮอดอิงดาว
ห้องครูให้มันบ่ห้องครูห้อง
หลังคูเตะลงไปฮะ
ครูเตะบ่
หลังลงไป ว่ามันนอร์ดิกแต่ว่าหา
ห้องอันหลังนั่นก็
ออกข้างๆข้างพี่
เฮียนครูลูกครูสุวรรณนะเฮียนก็อันยายหยังก็
ยายแตน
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 นั่นบ่
อันนั้นอยู่ฝั่งพุ่นแต่ว่าตรงข้ามกัน
บ้านยายแตน เออ คันนี้ฟังนี่เพิ่นหลังท่านได้แล้วได้สั่งนี่
มันเขาเจ้าเขาอยู่ไปเลยเด้หม้องนั้นน่าจะเฮ็ดแล้วเบิดละมั้ง
บ่
ว่ากลายไปเอ้าโอ้เฮ็ดทรงคุมื้อนี้มีแต่ทรงนอร์ดิกเบิดนะซั่นเนาะ
จักบ่ได้สังเกตเบิ่งว่าเห็นแต่อยู่หลังหน้าเฮียนยายแตนหั่นครับ
หน้าโรงพยาบาลเซกาซอยอิงดาวครับมันสิมีทรงแบบทรงนี้แต่บ่ได้ถามว่าเบิดเท่าใดแต่ว่าสีขาวบ่ขาวล้วนบ่เป็นแบบลวดลายเออ
เพิ่นบ่ มีลายเพิ่นเฮ็ดเขา
อันนี้มันสวยมันมีลายไม้ลายหยัง
นี่เฉพาะตัวนี้เบิด6,000นี่
ใส่ 6,000
นี่
อันทางหน้านี่ใส่ทางหน้านี่
เออแค่ตัวนี้นี่ไปซื้อมีแต่อยู่โกบอนอย่างอื่นก็บ่มีอีกเบิด 6,000ตัวนี้
โอ้ แต่ว่าเข้ากับกระเบื้องเนาะ
เออกระเบื้องก็เอามาใกล้เคียงอันใดใกล้เคียง
กระเบื้องนี่เข้า
ตัวนั้นบ่ใกล้เคียง
แต่ว่าถ้าเฮ็ดเป็นอันประตูข้างหน้านี่
โอ้ยงามเลย
งามว่ะเจาะหม้องไม้นี่แหม
นี่ประตูอยู่นี่เลยประตูอยู่นี่งาม
แม่นๆ ประตูใส่นี่หม้องไม้นี่
คันเป็นนั่นคันบ่เป็นรีสอร์ทประตูต้องอยู่นี่
เออๆๆ
แต่ตัวนี้ต้องลึกกว่านี้ตัวนี้ให้ยาวออกมาพี่ว่าง่ายๆตัวนี้ให้ยาวออกมาพี่จัก
อาๆย่างขึ้นไปเนาะ
เมตรหนึ่งเออ ให้เป็นประตูอยู่นี่ เพราะว่ารีสอร์ทต้องรถจอดเข้าข้าง
อืม
รถจอดต้องเข้าข้าง
โอ้แต่สิงามงามถ้าเป็นอัน
คันเป็นประตูใส่นี่มันก็อันกระจกก็แบบเดียวนี่ล่ะ
งามเลย เออๆจะแค่เจาะปล่องประตูไม้เนาะใส่ข้างหน้านี่
เจาะแค่ประตูอยู่นี่เออ แต่ว่าทรงตัวนี้แท้ๆเลยมันจะเป็นวงกลม
เป็นวงกลมอ๋อที่ถามมื้อน่ะว่าให้เฮ็ดอันว่าวงกลมอะ
ทรงนี่แท้ๆมันจะเป็นวงกลมอยู่นี่นี่
อืม
เพราะนั้นบ่มีตัวนี้จะเป็นวงกลมบัดเพิ่นเปลี่ยนแปลงวงกลมเด้ก็เลยเอาเป็นแบบนี้
มันก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง
ถ้าเป็นทรง โนดิแท้ๆเลยแบบตำรับแท้ๆมันจะเป็นวงกลมอยู่นี่
เพราะฉะนั้นให้ถามว่าให้รอท่ออันนั้นใส่ <laughs> โอ้มันคือสิทรงยากแท้ซะดอกว่า
เวลาทำเป็นวงกลมตักเชิงอะนะ มาใส่เลย เออ นั่นน่ะ
แบบนี้มันก็ เก๋ไก๋ไปอีกแบบหนึ่ง
คนมาตัดแบบนี้ก็เออก็ดีไปอีกแบบนึง
อืม สวยสวยสวย ก็ถ้าเบิ่งแบบไปเฮ็ดอันอยู่สวนบ่เฮ็ดอะเจาะหน่อยๆ
เฮ็ดตัวป๊อกน้อยๆคันเฮาบ่ มีลวดลายหลายมันก็บ่เบิดหลาย คันเฮาเฮ็ดแบบธรรมดาธรรมดา บ่ต้องใส่ลวดลายหลายข้างในเฮาก็บ่ได้
อืมแบบปูนเปื่อย อืม
ของทุกอย่างนี่เอาของโกบอนเบิดข้างในก็มันสิแพง
อ๋อ
ถึงทำน้ำอุ่นก็ตัวละบ่เอาได้ตัวละ1,000 2,000 ก็ตัวละ 5,000 เออ
เครื่องทำน้ำอุ่นก็มีแม่นบ่ ในราคานี้น่ะ
ในหันเลยนั่นน่ะเครื่องอุ่นเลยเดี๋ยวเห็นอยู่น่ะ
อืม เครื่องทำน้ำอุ่นแล้วก็อันพวกไอ้
ซักโครกกับตัวบักใหญ่ตัวละ7,000บักขา
ชักโครก โอ
ใหญ่
้
แล้วก็
อ่างซิงค์
อ่างหม้องว่างกระจก อยู่ในหันเบิดอยู่หันมีเบิดครบเบิด
อืม ครบเบิด
อยู่หันเบิด
250,000
มันแพงสุขภัณฑ์นี่สุขภัณฑ์ตกไปเป็นแสนน่ะ
สุขภัณฑ์
เออ สุขภัณฑ์ตกไปเป็นแสน ทั้งไฟทั้งสุขภัณฑ์นี่ตกไปแสน
ก็ได้กำไรนิดหน่อยบ่เป็นหยัง
ได้ว่าได้เฮ็ดหลายหลังเลยเฮ็ดไปเรื่อยๆอาศัยไปจอดข้างนอกแน่ลอยไปเอาข้างนอกแน่ไปเอาข้างนอกตัวนี้เอาคนว่าเป็นงาน
เออเฮ็ดหลายหลังกำไรนิดหน่อย เอาข้างนอกก็ เป็นงานประจำ
เรื่อยๆเป็นงานไปเรื่อยๆก็ลอยไปเฮ็ดนอก
เออ
นี่ก็สิมีอีกสองหลังได้น่ะท่านได้รื้อแต่ว่าบ่ได้มีเสารื้อหลังคาเฮ็ดซื่อๆ
อืมคุมื้อนี้มีแต่แบบรีโนเวต
เออคือ เอาท่อนบนออกเห็นบ่อยู่โนนสูงมองเขา
รื้อเออๆมาเออของสั่งเดียวอัน
มองหลัง ของอัน
เห็นอันเอาเสาไปส่งแล้วอยู่แล้วสั่งสองต้นไปเสริม
เออนี่หลังโค้งหน้าฟัก
เออๆหม้องถูกดีอะข้างถูกดีอะ
เออถูกดีของลูกชายถูกดีบ่ของใด
บ่ของอันพุซึโก้ว่าซั่นจักของไผ พุซึโก้บ่แม่นของถูกดี บ่แม่นของลูกชายถูกดีคิดว่าเพราะว่า
ว่ามันห้องหมอนี่
บ่
หมอนี่นะเฮียนเรื่องสุดๆนะ
จักว่าได้ยินว่าเป็นคนซื้อคอนซึโก้ว่าซั่นบ้านคอนซึโก้ แต่บ่ของไผ
หมอนี่ลูกชายใหญ่
บ่อืม
หมอขายของอยู่หั่นกำพอหั่นลูกชายน้อยกับ
อืม
ฝั่งตรงข้าม บอนกับของลาวหั่นอันที่ขายของช็อปใหญ่ๆหั่นก็
ครับ อืม เอาละเมื่อก่อนบาดนี้โอ้
เอาต่อเหล็กก่อนก็ได้เฮา
เอา
ผมทางในโฮมทางผิด
ให้เพิ่น ให้เพิ่นจัดการ
<laughs>
เทถมมามื้อนี้เทถมแล้วก็ต่อเหล็กตัว หรือสิให้สองคนมาเฮ็ดบ่ไหว
ว่าใครผมมาก่อนหันมีผู้มาดึงเสาดึงหยัง
เออแสดงว่า ลูกน้องยังบ่ฟื้นแต่ละคนนี่
ของแท้เนาะ ของแท้
ทีมงานนี้ขับเคลื่อนได้ดีกี่เนาะ
มามื้อแลงแล้วผมใส่กันคัก
เออเอาซั่น
มื้อเช้านี้จนข้างเฮียนเขาเจ้าจนให้
เออ
ตี 3จังพากันหนีโอ้ยมัน้โพดได้สูว่า
โอ ยตี 3 แสดงว่าปิดงานพุ่นเลยฉลอง
เออ แล้วหั่นละนี่
อืมมางานต่อทางนี้บัดมาสองคนติเอ้าบ่เป็นหยัง
ว่า
เฮ็ดเอาตัว
ไปขึ้นเสาอยู่เด้อว่า ไปขึ้นเสาอยู่เด้อว่า
เออ
หมอทม
โอเคครับผมก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผมเอาเสามา ส่งนะครับผม เสามาส่งลูกค้าครับผมเป็นล่าเป็นอันรีสอร์ทนะครับผม การมื้อนี้ครับผมก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะติดต่อผมมาได้นะครับผมผมสิให้เบอร์โทรสร้าง นะครับให้เบอร์โทรสร้างเพิ่นไปสอบถามว่า เฮ็ดราคานี่ประมาณนี้ตกลงกันราคานี้เนาะก็คุยกันเอานะครับผม ก็ใครสนใจครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามไว้นำด้วยครับเด้อสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผม ว่าสิพาไปใส่ต่อนะครับสวัสดีครับ